JK โนสวัสดีค่ะ มองหาบ้านและที่ดินกันอยู่ใช่ไหมคะ ต้องการแบบราคาประหยัดและพร้อมอยู่ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านออกแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ มีพื้นที่ขนาด 335 ตารางวาค่ะมีพร้อมบ้านพักด้วยนะคะ ลักษณะของตัวบ้านก็เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ตามรูปเลยทีเดียวนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ 335 ตารางวานะคะ พร้อมบ้านสวนผลไม้วิวภูเขา ราคาแปลงนี้นะคะ แบบเหมายกแปลงเลยนะคะ ในราคา 1,950,000 บาท ราคานี้รวมโอนค่ะ เห็นวิวภูเขาสวยๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ลักษณะของตัวบ้านนะคะ ตามรูปเลยนะคะทุกท่าน อยู่ที่เขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยว แต่จะอยู่ห่างๆกันหน่อยนะคะ โอบล้อมด้วยธรรมชาติและบรรยากาศอันบริสุทธิ์ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อโทรคุยได้นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ JK โนไม่ใช่ผู้ขาย หากแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วย สำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ